มาดูกันนะครับผม บางขุนพรหมฐานสิงห์นะครับผม
บางคนพรม ฐานสิงห์
ฐานสิงห์ฐานเดียว สวยมาก ด้านหลังมีรูปเจดีย์นะครับผม
ตานะครับผมมีเจดีย์
เป็นรูปปั๊มนะครับผม
มีรูป
เห็นไหม
พระธาตุเจดีย์ด้านหลัง
ด้านหลัง เก่ามากนะครับผม องค์นี้ได้มาหลายปีแล้ว มีของนะครับผมองค์นี้ เก่ามากเกิดมาก สวยครับผมองค์นี้ ไม่ได้เข้ากรอบไว้นะครับผม บางขุนพรหมฐานสิงห์ ฐานกีบบัวนะครับผม เกิดมาก อ้าวโอเคครับผมชมเลยนะครับ